เราจะตายปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นผู้จัดการศพต้องรู้แล้วนะว่าไอ้คนที่จะตายอ่ะมีตังค์เปล่าและใครก็ตามที่จะก้าวลงมาเป็นผู้บริหารจัดการงานศพนั้นๆเนี่ยในฐานะเจ้าภาพหลักหรือฐานะทายาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าเงินในกระเป๋าตัวเองมีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณมองแล้วว่าคนตายก็ไม่ได้มีเราในฐานะที่ผู้ก้าวเข้ามาก็ไม่มีเนี่ยเราก็จะต้องไปหาแหล่งอื่นที่มันค่าใช้จ่ายถูกลงหรืออาจจะต้องไปหากู้ยืมเงินมาอันนี้จริงๆผมไม่เถียงเลยนะไอ้ความฟู่ฟ้าหรูหราฟุ่มเฟือยผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะมันอยู่ที่ฐานะ จตุรงค์ จงอาษาครับผมทำงานให้กับพระพุทธศาสนามาทั้งชีวิตครับ จริงๆงานศพมันก็คืองานศพอะงานศพมันคือพิธีกรรมที่ว่าในเรื่องของการจัดการศพอันนี้ว่า เพราะไอ้งานศพอย่างเมืองไทยเนี่ยมันก็จะแยกอยู่หลายๆฟังก์ชันฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชันในการดีลกับภาครัฐนั่นก็คือว่าในเรื่องของการแจ้ง ขอใบมรณบัตรการแจ้งตายเพื่อก็ถอนข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์ถูกต้องไหมซึ่งไอ้ฟังก์ชันนี้จะนำมาสู่การ launch เอกสารของทางภาครัฐเอามาให้เจ้าพิธี ในการจัดการศพสมัยก่อนเราจัดการศพอาจจะไปเผาเลยก็ได้เดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้นะคุณจะเอาศพไปทำอะไรอ่ะคุณก็ต้องแจ้งกับทางทะเบียนราษฎร์ก่อนเพราะเดี๋ยวนี้มันเวลาคุณไปออกใบมรณบัตรคุณก็จะเห็นว่าเสียที่ไหนอะไรยังไงญาติติดใจการตายไหมพอแจ้งเสร็จปุ๊บเขาถามว่าจะเอาศพไปทำอะไรเผาฝังเดี๋ยวนี้ก็ต้องระบุนะเวลาคุณไปแจ้งเนี่ยพอคุณทำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็จะออกมาคุณก็เอามายื่นกับศาสนสถานนั้นหรือสถานที่ในการจัดการศพนั้นนะส่วนในการกำจัดศพผมขอใช้คำตรงๆนะกำจัดศพมีแค่วันเดียวนั่นแหละคือวันเผาหรือวันฝังแต่ไอ้วันที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพิธีในการอะไรอาวรณ์หรือแสดงความนึกถึงในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็จะมีตัวเลขเช่น3วันแล้วก็เผา7วันแล้วก็เผาอย่างนี้เป็นต้น คือถ้าถามผมนะก่อนที่คุณจะพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย ผมอยากให้คุณเข้าใจหลักการของศาสนาพุทธก่อนไอ้งานศพแบบพุทธๆเนี่ยเดิมเลยเนี่ยศพ ไม่ตั้งที่บ้านก็ตั้งที่วัด เอาพระมาทำอะไรเอาพระมาพิจารณาผ้าบังสุกุลเอาผ้ามาเอารูปคนผู้วายชนมาเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าอ๋อฉันได้บังสุกุลให้กับคุณนะสมัยก่อนศพเอาไปตั้งที่บ้านน้ำเหลืองไหลติ๋งติ๋งเดี๋ยวนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วมันไม่ถูกสุขลักษณะเดี๋ยวนี้มันก็มีโรคระบาดใหม่ๆเยอะแยะดังนั้นคือไอ้การที่คุณจะมาตั้งศพแบบเดิมๆอ่ะ มันก็ยากซึ่งถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้คุณอยากนึกอยากจะเผาจะมาเผากลางแจ้งเผากองฟอนมันไม่ได้นะไม่ว่าจะกรุงเทพหรือเชียงใหม่เดี๋ยวนี้การจะเผาอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมาดูถึงเรื่องมลภาวะถ้าถามผมว่านาทีนี้ใครจัดการศพง่ายสุดเราก็ต้องยอมรับกันตามความจริงว่าพี่น้องอิสลามง่ายสุดเพราะโดยหลักการทางศาสนาเขาเนี่ยเขาจะต้องเอาไปเข้ากูโบภายใน1วันการปล่อยเลย1วันถือว่าผิดหลักศาสนาเขาดังนั้นพอมันยิ่ง short time เท่าไหร่เวลายิ่งมันสั้นลงเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความประหยัดหลายด้านนะคุณทรัพยากรน้ำไฟดอกไม้พวกนี้ล้วนแต่เป็น waste ล้วนแต่เป็นขยะล้วนแต่เพิ่มภาวะโลกร้อนทั้งสิ้นธูปเทียนทุกนี้มันคือ waste ซึ่งต้องยอมรับว่าศาสนาอิสลามทำได้ดีที่สุดไอ้ความฟู่ฟ้าหรูหราฟุ่มเฟือยผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะมันอยู่ที่ฐานะและความมีหน้ามีตาในสังคมของผู้ตายหรือครอบครัวผู้ตายบางที คนตายดังอ่ะ แต่งานศพอาจจะไม่ใหญ่ก็ได้เพราะไอ้คนที่ยังมีชีวิตอยู่จัดงานศพเขาอาจจะไม่ได้มี power พอ ในงานบางงานก็เช่นกันเจ้าตัวเนี่ยคนตายอาจจะไม่อะไรหรอกบังเอิญเรามีลูก5คนลูก3ใน5คนนั้นเป็นรัฐมนตรีมากเป็นตำรวจระดับสูงบ้างเงี้ยก็กลายเป็นว่าแม่งงานช้างเลยงานเนี้ยคือถึงบอกว่าไอ้ความใหญ่หรือความโตของงานศพเนี่ยไม่ได้อยู่กับศาสนาซึ่งถามว่าของพวกนี้มันจำเป็นไหมอ่ะถ้าโดย principle ของหลักการของทางศาสนาพุทธก็ดีหรือแม้ทั้งศาสนาอิสลามก็ดีนะเราไม่มีของพวกนี้นะคุณเราไปดูพุทธะสิพระพุทธเจ้าตอนดับขันธปรินิพพานอ่ะมีของพวกนี้ไม่มีนะพันผ้าจุดน้ำมันราดกองฟอนพระพุทธเจ้านี่กองฟอนเลย ดังนั้นคือถามว่าโดยพื้นฐานค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายอื่นที่มาตามความสะดวกสบายของคนที่มาตั้งศพต่างหากมันเป็นหน้าเป็นตาของคนจัดงานมากกว่าอย่างที่บอกผมถามว่าคุณจัดดอกไม้2 ล้านบาทเนี่ยผมถามว่าคนตายขึ้นมาดูได้ไหม เขาไม่ได้ลุกมาดูหรอกเหมือนกันอ่ะคนที่มางานก็โอ้สวยเสร็จแล้วกลับไปแต่ถามว่าอยู่ในศาสนาไหมพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้ตั้งศพด้วยดอกไม้หลักล้านไม่มี แต่มันเป็นความ ต้องการของเจ้าภาพ อย่างเมื่อกี้เราทำกันอ่ะค่าใช้จ่ายไม่ถึง 2,000 ถามว่าคุณจะสวดศพ1คืนเนี่ยไม่ถึง 2,000 จริงๆนะ แต่ถ้า once เมื่อเรามาอยู่บนงานศพกันจริงๆอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้น อาหารแขกเหรื่อมาแล้ว ของว่างมาแล้ว ซองใส่มากกว่านั้นไหมมาแล้วค่าศาลาค่าเจ้าหน้าที่ในการดูแล คุณจะเอาแบบกี่คน เจ้าหน้าที่คนเดียวดูแลทั้งศาลาก็ราคาหนึ่งจะต้องการใช้4คนเพื่อให้ภาพมันดูสวย มันก็เป็นเงิน ผมถามว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาแล้วนะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง requirement ของเจ้าภาพ อันนี้ก็ต้อง to be fair กับพระเหมือนกัน คือพระอยากจะเซฟ ส่วนใหญ่ไอ้การประเมินราคาเนี่ยมันจะมาอยู่2ฝั่งอะนะ ฝั่งแรกก็คือเจ้าตัวคนจ่ายเงินอะคือคนที่เป็นเจ้าภาพคนที่เป็นนายทุนในการจัดอะ เขาประเมินจากประสบการณ์ตัวเอง อันนี้คือส่วนแรกนะ แต่ถ้าเกิดคนเหล่านั้นไม่มีประสบการณ์ในการประเมินเอง เช่น ไม่รู้ทิศทางในการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำไม่รู้ถึงเรื่องของในศาสนาพิธีต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะมันจะมีกรณีที่2เข้ามาก็เรื่องของกุนซือ คือคนให้คำปรึกษาว่าเอ๊ะกูจะต้องจ่ายอะไรเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีกุนซือให้เหมือนกัน บางคนอาจจะไปหาเจ้าหน้าที่เมน เจ้าหน้าที่วัด พระที่รู้จัก ซึ่งไอ้เรทที่มันแปรผันเนี่ย ถ้าตัวผู้เจ้าภาพไม่มีประสบการณ์ในการจัดเองเนี่ย ก็จะได้จากไอ้กุนซือ ตัวซองตัวพระเขาไม่ได้กำหนดหรอก แต่ไอ้เท่านี้เท่านี้ของคุณหมายถึง ค่าไฟเท่านี้ ค่าเปิดเตาเท่านี้ ค่าแอร์เท่านี้ ค่าอะไรเท่านี้ใช่ แต่ผมเชื่อว่าไอ้ซองแต่ละรายรูปแบบไม่ได้กำหนดหรอก คือดังนั้นไอ้ค่าใช้จ่ายแปรผันเนี่ย หลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเจ้าภาพจริงๆผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่ามันอยู่ที่ตัวเจ้าภาพ มันอยู่ที่ทรัพยากรของตัวเจ้าภาพไม่ว่าทรัพยากรคน ทรัพยากรทางการเงิน แล้วก็ทรัพยากรทางสังคม แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรเลยอ่ะคุณไม่มีอะไรเลยอ่ะ แล้วคุณอยากจะได้ให้มันเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะจุดจบของมันคือการใช้เงินเพื่อจะจ่าย เราจะตายปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นผู้จัดการศพต้องรู้แล้วนะว่าไอ้คนที่จะตายอ่ะมีตังค์เปล่า และใครก็ตามที่จะก้าวลงมาเป็นผู้บริหารจัดการงานศพนั้นๆเนี่ยในฐานะเจ้าภาพหลักหรือฐานะทายาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่าเงินในกระเป๋าตัวเองมีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณมองแล้วว่าคนตายก็ไม่ได้มีเราในฐานะที่ผู้ก้าวเข้ามาก็ไม่มีเนี่ยเราก็จะต้องไปหา แหล่งอื่นที่มันค่าใช้จ่ายถูกลงหรืออาจจะต้องไปหากู้ยืมเงินมาอันนี้จริงๆผมไม่เถียงเลยนะคืออย่างสมมติบางคนไม่มีตังค์อะแต่ว่าสายสะพายมันได้หน้าตามันได้และกูต้องมาอยู่นะจุดใดจุดหนึ่งซึ่ง ตัวเองไม่ได้มีปัญญาถึงอะ ก็ต้องไปกู้เขามาอันนี้คือวิธีทางออกทางแรกนะกับ2คือยอมรับตามทรัพยากรของตัวเอง ในกรุงเทพเนี่ยก็มีหลายๆวัด ที่ประกาศเลยนะว่าตั้งศพฟรีเพื่อการกุศลไม่เสียค่าใช้จ่ายเผาฟรีมีไหมมีแต่คุณรับสภาพได้หรือเปล่าที่จะไปในสถานที่นั้นๆแต่นี่ผมอยากจะฝากอย่างหนึ่งตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย หัดตีซีกับวัดใกล้บ้านกันไว้บ้างนะฮะ ตีซีไว้บ้างไปทำบุญกับเขาบ้างเวลาไปขอของฟรีเขาตอนตายจะได้ของ่ายคุณไม่คบวัดอ่ะคุณไม่คุยกับวัดข้างๆไม่สนใจหรือไม่รู้จักวัดใกล้เคียงเลยเนี่ยแต่คุณจะไปบากหน้าไปขอของฟรีเขาตอน คนที่ใกล้ชิดคุณตายอ่ะ มันก็จะขอลำบากต่อให้วัดนั้นบริการฟรีอ่ะแต่วัดนั้นต้องเป็นคนไปหาเงินมาให้คุณนะเพราะว่าค่าน้ำมันดีเซลในการเผาค่าไฟค่าแอร์ค่าทุกอย่างในศาสนาใดก็ตามเขาบอกเขาให้คุณฟรีอ่ะแต่โลกนี้ไม่มีอะไรฟรีนะมันต้องมีใครสักคนอยู่ดีอ่ะที่เป็นคน support ให้เงินมัน flow ไปมาสู่ในการที่จะ allocate ทรัพยากรให้คุณได้ใช้ได้ มันไม่ใช่สวัสดิการของรัฐเรื่องการกำจัดศพเราต้องกำจัดด้วยตัวเอง เป็นภาคเอกชนผมต้องบอกเลยว่าวัดถือว่าเป็นภาคเอกชนนะเอกชนที่เขาเป็นนิติบุคคลที่เข้ามาดูแลให้คุณไม่ว่าจะคริสตจักรไม่ว่าจะกูโบของอิสลามรัฐเนี่ยควรจะต้องจัดการในเรื่อง เกิดและเรื่องตายของคนด้วยนะแต่เผอิญไอ้รัฐบ้านเราเนี่ยเวลาเกิดและตายเนี่ยเราจัดการเฉพาะเรื่องงาน document ก็ว่าในเรื่องของการจัดเอกสารทะเบียนเกิดทะเบียนตายสูติบัตรกับมรณบัตร ประมาณนั้นแหละจ้ะ เราสูญเสียทางใจไปมากพอแล้วนะครับ เรายังอยากจะสูญเสียในทางเศรษฐกิจในกระเป๋าตัวท่านมากแค่ไหนคือผมเชื่อนะว่าตลอดเวลา 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพระสงฆ์เราพยายามจะพูดกันโดยเฉพาะพระผู้ใหญ่หลายๆรูปนะคืออยากจะให้เราลดเรื่องค่าใช้จ่ายบนงานศพแต่ เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าหลวงพ่อเทศน์กันจนมรณภาพไปตั้งไม่รู้กี่รูปแล้วอะแต่เราไม่สามารถเปลี่ยน สามัญสำนึกได้นาทีนี้ยังมีคนจัดดอกไม้ราคาเป็นหลักล้านกันอยู่เลยซึ่งไอเราจะไปเบรกเขาเราก็เป็นคนไม่ดีไปอีกผมเชื่อว่าหลายๆศาสนาเนี่ยเรามองในเรื่องของการกำจัดศพเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะต้องปฏิบัติอย่างง่ายๆ และมันไม่ใช่หน้าที่ของศาสนาด้วยซ้ำเราแค่ ใช้หลักศาสนาเนี่ยการกล่อมเกลาให้ตัวเองรู้สึกผ่านความทุกข์ยาก ความเจ็บปวดจากการเสียคนที่เรารักไปศาสนาเป็นเครื่องเข้ามาปลอบประโลมในวาระสุดท้ายนั้นแต่ไอ้ความแพงความสิ้นเปลืองการใช้จ่ายอะไรทั้งอย่างเนี่ยผมมองว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นของมาทีหลังและไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนาแต่มันเป็นค่านิยมที่ผูกกันมาเอง